บ้านสานฝันแห่งรอยยิ้มหลังที่ 22 ในวันนี้พันตำรวจเอกสมชาย ขอค้า ผู้กำกับการสภ.โคกขาม ประธานชมรมชาวปักษ์ใต้สมุทรสาคร พร้อมด้วยพันตำรวจเอกพงศักดิ์ ชูนาค รองผู้บังคับการภูธรจังหวัดนครปฐมและกลุ่มเพื่อนพ้องจากอีกหลายชมรม รวมทั้งผู้ที่มีจิตอันกุศลในการสนับสนุนโครงการสร้างบ้านฝันแห่งรอยยิ้มหลังที่ 22 ร่วมมอบบ้านให้กับคุณยายเป้า จันเทศ อยู่บ้านเลขที่ 83/4 หมู่ 3 ตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร อีกทั้งยังได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคเงินสด เพื่อให้เจ้าของบ้านหลังดังกล่าวนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งบรรยากาศต้องบอกว่าเต็มไปด้วยความสุขที่เกิดขึ้นทั้งผู้มอบและผู้รับ โดยก่อนหน้านี้ทางพันตำรวจเอกสมชาย ขอค้า ผู้กำกับการสภ.โคกขาม ได้ออกเยี่ยมผู้สูงอายุและพบปะประชาชนในพื้นที่ได้พบว่าบ้านของคุณยายเป้า จันเทศ มีสภาพที่ทรุดโทรมมาก จึงได้ประสานกับทางคณะกรรมการชุมชนชาวปักษ์ใต้สมุทรสาคร และสมาชิกชมรมต่างๆ ในการจัดทำโครงการสร้างบ้านสานฝันแห่งรอยยิ้ม มอบให้กับผู้ยากไร้ โดยได้ร่วมกันบริจาคทรัพย์ ในการสร้างบ้านหลังใหม่ และมอบสิ่งของจำเป็นให้กับคุณยายเป้า ท่ามกลางความปลาบปลื้มและรอยยิ้มของทุกคน ที่ได้มีส่วนร่วมในการทำให้ชีวิตของคุณยายเป้า มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในครั้งนี้ด้วยครับ นิว24 สถานีประชาชน สามารถเมฆใจดีรายงาน